วันนี้นะคะ ก็อยู่กับตัวแทนรายใหญ่ค่ะ ขายดีมากสั่งไปกี่กล่องแล้วคะ
ขายดีมากล็อตนี้50,000กล่องของดิฉันหมดเลย
50,000 กล่อง แล้วก็กำไรยังไง บอกแค่3วันพอกำไร 3วัน
<laughs> ตอนนี้ 3 วันล้านกว่าบาท
ขายไป3วันกำไรล้านกว่าบาททุกคนปังมาก
ขายดีมากเลยทุกคนกินง่ายกินลดลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ1กล่องกลับมาสั่ง10กล่องแบบนี้เลย แล้วก็คนมาสมัครตัวแทนเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้แบรนด์สอนฟรี ครีมนะคะเรียนรู้ทุกแพลตฟอร์มจากแบรนด์เลยจากพี่เมย์เลยนะคะ TikTok พี่เมย์สอนพี่IG Facebook พี่เมย์สอนหมดมีกลุ่มสอนเลยครีมเรียนจากแบรนด์เลย
คือก็นั่นแหละก็คือใครอยากขายใครกินแล้วดีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับมากๆเลยเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเขาค่อนข้างจะปังมากขายง่ายออกถี่ออกไวแล้วถ้าขายไม่เป็นไม่ต้องกังวลก็คืออย่างที่ครีมบอกเลยว่า
สอนแบรนด์มีสอนขาย
เรามีสอนทุกอย่างปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แบ่บ
ใช
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนแบบ
พื้นฐานเลยอ่ะ
จน advance เลยสามารถมาเรียนสดที่บริษัทได้ด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากโปรเจกต์ไว้ด้วยเดี๋ยวเราก็จะมีรสชาติใหม่มาด้วยนะคะก็คือ
ชาไทยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากมีลูกค้าไปลองกลับมาสั่ง1ลังโดยที่ยังไม่รู้ว่า 1ลังมีกี่กล่อง
อร่อยสุดๆอร่อยมากทุกคนชาไทยผอมก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะน้ำตาล 0%
อร่อยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ
ไขมัน 0% คอเลสเตอรอล 0% นะคะตอนนี้มี3รสชาติแล้วมีกาแฟผอม
โกโก้ผอมแล้วก็กำลังจะมีชาไทยผอม
โปรเจกต์นี้เราตั้งใจมี4รสชาติค่ะเดี๋ยวจะมีชาเขียวผอมมาด้วย
โอ้
รับรองว่าแบบ
รวยไม่ไหว
ปังอ่ะปังแน่นอนทุกคนคือคนติดหวานมาทางประเทศแล้วถ้าเราเลือกได้อ่ะ
ใช่มันเป็นการลดน้ำหนักแบบใหม่ด้วยที่เรากินหวานเราไม่อ้วนแต่หวานมันมากเป็นแบบน้ำมันจากธรรมชาติแบบอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยมันสุขภาพมากเลยอ่ะ
เรา ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าหวานได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะถ้าเราเลือกได้ไม่ว่าก็อยากให้เลือกนิดนึงกินเปลี่ยนเลือกสิ่งดีให้แก่ร่างกายตัวเองนะคะยังไงก็ขอฝากโปรเจกต์นี้ด้วยใครสนใจก็ มาสมัครมาสั่งซื้อมาลองกันได้เลยนะคะเยอะๆยินดีต้อนรับค่ะ